ก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ คลิปนี้นะครับ ผมกะ มีรถนะครับ เครื่องเสียงมาแล้วนะครับรถ น่าจะเป็น จอหนังกลางแปลงนะครับของรถคันนี้ที่ขนมาเนาะเห็นลุงพลพูดว่าจะมีหนังกลางแปลงด้วยนะครับ อัปเดตให้ดูนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับนี่ครับ รถบรรทุกนะครับบรรทุกตู้ลำโพงแล้วก็โครงสร้างจอหนังนะครับ ผมของ หนังกลางแปลงนะครับผม
ผมว่าท่านหลัง
นี่นะครับ
ผมดูแล้วจอหนัง 100% ครับ จอหนังมันบ่ แน่นแล้ว
มีผ้าเต็นท์ไหมพี่ มี
นะครับ
ธงชาติด้วยนะครับ มีธงชาติมีธงชาตินะครับ น่าจะปัก ตรง ข้าง เสานะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเราติดตามนะครับว่าจะยังไงเนาะ เจ้าของรถนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเจ้าของรถนะครับ
ครับ รถภาพยนตร์รถหนังเนาะ
หรือว่าเราได้
มีหนังนะครับ
เราได้เต้นใส่หนัง
เย็นนี้มี
เตางอยเรดิโอครับ
เตางอยเรดิโอ
เดี๋ยวนำรถแห่มินิพอดีม้วนมา standby ไว้
ที่อยู่วัดพระอาจารย์
นั่นแหละชุดนั่นแหละ
แล้วก็มีรถแห่เล็กมาด้วยเนาะ
ครับครับครับ
มินิครับ ตอนนี้มีภาพยนตร์นะครับ
ตอนเย็น
เรดิโอ
ตอนเย็นเตรียมฉายใช่ไหมครับตอนเย็น
คืนนี้ฉายเป็น
ฉายครับฉาย
อ๋อฉาย
จะฉาย
เริ่มฉายคืนนี้เลย
ก็เกี่ยวกับของยูทูบเบอร์เรานี่มีคลิปตัวไหนครับเพราะอาจารย์แจ๋วมีคำสั่งมาแล้วบอกว่า ให้นำมาคนละ2คลิปอะไรประมาณนี้แหละก็จะฉาย แต่ของผมก็จะมีประวัติถ้ำผาแอกผาป่องอะไรต่างๆก็ฉายไป
ครับ
เดี๋ยวรถอีกคันเดี๋ยวตามมา
ครับผม
ลูกน้องอยู่นู้น
เป็นรถฉายหนังครับ
ครับครับครับโอเคครับเย็นนี้ก็ดูหนังครับ
จะกลางขึ้นจอกันเลย
ครับครับครับผม
กลางตรงบริเวณไหนคะ
ตรงนี้ฮะตรงนี้
ตรงหน้ากาแฟ
ตรง
หน้าร้าน
กาแฟนะครับ
น่าจะ เสียงมานี่แหละนี่
อ๋อครับ
เดี๋ยวต้องไปดูก่อนก็จะ
นี่คือจุดที่จะ กางจอหนังลงคืนนี้ชมหนัง
ตอนเย็นนะครับรับชมนะครับชมหนังกลางแปลงนะครับ หนังกลางแปลง
ฉายคืนนี้เสร็จแล้วก็ตอนเช้า
เรามาจะพามาดูหนังนะครับ ตอนกลางคืนเนาะ
ทำอะไรต่างเดี๋ยวเราจะเอาลูกแห่มาจอดตรงนี้ครับใช่เลยเพราะว่าผมขี้เกียจยกคืออุปกรณ์ตู้ลำโพงฉายก็อยู่ตรงโน้นอยู่แล้วเดี๋ยวเสียงมันไกลอะไรดึงสายลำโพงมาข้ามถนนอย่างเงี้ย
ครับ
เอารถแห่มาเลยจอดเลย
ผมด้วยนะครับสำหรับเตางอยเรดิโอ
เตางอยเรดิโอครับ
เตางอยเรดิโอ
จากวัดถ้ำภูผาป่องนั่นแหละครับ
เฟซบุ๊กไลฟ์เตางอยเรดิโอในเฟซบุ๊ก
ติดต่องานที่ Facebook ใช่ไหมครับ
ครับครับได้ โอเคครับ
ไว้เตางอยเรดิโอนะครับ ติดต่องานได้นะครับผม
ได้เจอกันอีกครั้งแล้วเนาะ
ครับครับครับ
เพราะว่า กฐิน วัดผาป่อง เอารอ
นะครับรถ ขนอุปกรณ์นะครับ โรงหนังเคลื่อนที่นะครับ จอหนังภาพยนตร์เคลื่อนที่นะครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวแอดจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณกำลังใจทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ